สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการติดตั้งพัดลม 50 นิ้วขนาดใหญ่ ในอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวกันนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือการระบายความร้อนในพื้นที่ทำงานแล้วกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ออกจากพื้นที่ทำงานไปนะครับ สำหรับอาคารที่เห็นเนี่ยนะครับ กว้างอยู่ประมาณ 8 เมตร แล้วก็ลึกอยู่ประมาณ 30 เมตรนะครับ เราติดตั้งพัดลมระบายอากาศดูดความร้อน 2 เครื่อง ดูดความร้อนออกไปทิ้ง และเราก็เติมอากาศใหม่เข้ามาทางด้านหน้าอีก 2 เครื่อง รวมเป็น 4 เครื่องนะครับ สำหรับสถานที่ลักษณะแบบนี้นะฮะหากติดพัดลมน้อยไป การทำงานที่จะดูดความร้อนและกลิ่นนั้นจะไม่ได้ผลเลยนะครับ ถ้าหากว่าติดน้อยนี่สู้อย่าติดซะดีกว่านะครับ นี่ก็เราเริ่มเดินเครื่องแล้ว อากาศเริ่มไหลเวียนนะครับ จากด้านหน้าส่งไปทางด้านหลังเพื่อที่จะไล่กลิ่น แล้วก็ไล่ความร้อนแล้วได้ลมเย็นจากทางด้านหน้าเข้ามานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่มีความต้องการข้อมูล หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องขนาดพัดลม ขนาดพื้นที่จุดติดตั้งก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมจะได้ส่งข้อมูลเข้าไปให้ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไว้จะพูดถึงเรื่องของความชื้นและอุณหภูมิกันบ้าง ขอบพระคุณครับ